เครื่องรางเสือกินนมวัวเป็นเครื่องรางที่สะท้อนความหมายลึกซึ้งของความเมตตามหานิยม ผ่านภาพสัญลักษณ์ที่ดูเหมือนขัดแย้งแต่ทรงพลัง เสือซึ่งเป็นสัตว์ดุร้ายและมีพลังกลับยอมกินนมจากวัวที่เป็นสัตว์เชื่องและอ่อนโยน นี่คือภาพเปรียบเปรยว่าความดุร้ายหรือความแข็งกร้าวที่บางครั้งเราอาจมี สามารถถูกละลายด้วยความเมตตาและความรักได้ เช่นเดียวกับเสือที่ดุร้ายกลับยอมรับพลังอ่อนโยนจากวัว เครื่องรางนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ของขลังแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงใจ จากศัตรูให้กลายเป็นมิตร เสริมเสน่ห์ให้ผู้ครอบครองได้รับความรักและความเมตตาจากผู้คนรอบข้าง ในเชิงความเชื่อเครื่องรางเสือกินนมวัวจึงเปรียบเสมือนพลังเมตตามหานิยม ที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ช่วยให้ผู้คนเปิดใจรับฟังและหลอมรวมความแตกต่าง เพื่อเกิดความรักและความเข้าใจในสังคม ด้วยเหตุนี้เสือกินนมวัวจึงเป็นเครื่องรางที่มีความหมายลึกซึ้งและน่าศรัทธาอย่างยิ่งในวัฒนธรรมไทย ทั้งในด้านความเชื่อและปรัชญาใจของมนุษย์